สบายดี FC มื้อนี้สิมาทำอาหารเช้าเนาะ ทำอาหารเช้า มาเฮ็ดผัด หลังจากเฮ็ดเอาหอมเนาะลงแล้ว แล้วก็เอาเล่นลงเนาะ เอาหมากเล่นลงผัดเนาะ เอาหมากเล่นลงผัด เจียวกระเทียมแล้วเอาหมากเล่นลงเนาะ แล้วก็เอาซี้นงัวหรือว่าเนื้องัวลง ผัดอาหารเช้า ผัดเนื้องัว ผัดเนื้องัวพี่น้อง มา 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 นี่เนื้องัวนี้น้อย TK ได้ปรุงสำเร็จแล้วเนาะ ใส่เกลือขนอ แล้วก็ซอสหอยเนาะ อันนี้ผัดเนื้องัวเนาะ ผัดแบบสบายๆ กินง่ายๆ เนาะ แบบธรรมชาติเลย สูตรของน้อยเอง ผัดให้ลูกให้หลานกินเนาะ อันนี้แม่นกินประมาณ <laughs> สี่ห้าหกคนนี่แหละ มาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้สิผัดเนื้องัวใส่มักคารีเนาะ หรือว่าดอกกะหล่ำ บรอกโคลี บรอกโคลีเนาะ อันนี้น้อย TK เตรียมลวกไว้แล้วนะ บรอกโคลีเนาะ สีอิด สีอิด แล้วก็สิมีใส่หอมเนาะ ผักหอมบั่ว แล้วก็ผักชีลาวเนาะ คั่วแบบบ้านๆ เนาะ คั่วแบบอีสานอีสานเฮาให้พี่ๆ น้องๆ ได้กินกันเนาะ นี่ฮอดซี้นได้ที่แล้วเนาะ ที่เอาผักลง แล้วก็เอาหอมบั่วลง ตัวนี้ก็เสร็จสิ้นเนาะ ผักนี้ได้ลวกคักแน่แล้วเนาะพี่น้อง ได้ลวกคักแน่แล้วเนาะ เพราะว่าหลายนี่ เพราะว่ามีพี่ๆ น้องๆ กินนำหลายคนเนาะ อันนี้เป็นผัดซี้นงัวเนาะ ซีมเบิ่งก่อน แซ่บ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  มาพอดีเนาะ คลิปนี้ก็น้อยขอจบไว้เท่านี้เนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย อันนี้คั่วใส่บรอกโคลีเนาะ ซี้นงัว